มับเข้าให้ ดูดต่อคมคม โอ้โห เฮ้ย งง สวยเฮ้ยอะไรแป๊บๆ ฟิกดูดคมคม สวยไหล ไปแล้ว อันนี้ผมกดก่อนนะชื่อผมอยู่ข้างบนนะครับทุกคนช่วยเป็นพยานให้ผมด้วย เวลาผมกดโซโล่อะแบบไอ้พวกที่มันชอบแย่งเลนอะแม่งจะทำเป็นมึนเว้ย แม่งชอบทำมึนว่ากูกดก่อนใครกดก่อนอะไรเงี้ยแล้วกูอัดคลิปเลยมาดิ ทุกคนก็ช่วยเป็นพยานให้ผมด้วยนะครับ เจอไอ้พวกมึนๆหลายรอบแล้วอย่าและเกมนี้กูไม่เสียสละด้วย เสียสละชัยชนะไม่บังเกิด เฮ้ย เสียสละบ่อยแล้ว เฮียดาวไหลเป็นน้ำ แล้วกูไม่แบนด้วยมาดิเกมนี้บาสวินสายเกียนนะ บอกเลยว่าถ้ามันไม่โยกไปเลนอื่นกูโยน มาดิ เฮ้ยโอ้โหแต่เขาเป็น main assassin นะดิดูดิ mage 3,000 carry 4,000 assassin 2,800เฮ้ย ด้วยความที่ผมเป็นคนดีด้วยไงเฮียผมจะเป็นสายเกียนไม่ได้เว้ย ผมโยกให้ก็ได้นะ เพื่อทีมอ่ะผมทำได้อยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวกูจัดให้เลย มันบอกซ้ำไม่เป็นเดี๋ยวกูซ้ำให้เองเพื่อน คนไทยเรามีอะไรก็เสียสละให้กันได้นะครับ ว่าผมเป็นคนดีอยู่แล้ว เนี่ยครับน้องๆทุกคนก็สามารถทำตามพี่ได้นะครับ คือผมพยายามเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆในสังคมเกม ROV นะครับ เนี่ยครับขอบคุณครับอ๋อไม่เป็นไรครับ เจอแก๊กกู คือจริงๆคือผมไม่อยากเล่น offlane เอ้ยผมไม่อยากเล่น sup เท่าไหร่นะเว้ยเพราะว่าเวลาผมเล่น support เนี่ยเกมมันชนะง่ายเกินไงจริงๆผมไม่ใช่ main off ไม่ได้ main ป่าไม่ได้ main mage นะครับผมคือ main roaming 100% นะครับ ผมเล่น roam เนี่ยโอกาสชนะประมาณ 100% มันชนะง่ายเกินไงเดี๋ยวดาวมันจะสูงผมไม่ชอบดาวสูงนะครับ เอาว่าไปดูในเกมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใหม่ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน 5 นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ @golden เติมเกมและเพจ Golden เติมเกมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับเล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆแล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆต้องแอดมินต้นอย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ แต่ คือที่ผมไม่แย่งเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้ปากดีไงเพราะส่วนใหญ่อะเวลาเจออะไอ้พวกแย่งเลนแม่งก็ชอบปากดีแบบเป็นสายเกรียนอะ กดก่อนแล้วไง กดก่อนมึงต้องได้เล่นก่อนเหรออะไรประมาณเนี้ยที่เจออะผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเจอแบบผมถ้าสายโซโล่ เฮียคือแบบมันพูดดีๆผมก็โยกให้แล้วเว้ย เนี่ยพูดดีๆแบบเนี้ย 100% ถ้าผมได้เล่น Grakk นะ ดึงไม่มีว่าว ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ใครกดขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่100ล้านพันล้าน ใครยังไม่มีแฟนรีบกดเลยครับ ได้แฟนชัวร์ถ้ากดไลค์กดติดตามช่องผมอะ อย่าลึกนะเพื่อนขอร้อง คือถ้าผมเล่น roam เนี่ย carry ก็ต้องพยายามยืน safe ๆหน่อยนะเพราะว่าผมจะไม่เกาะ carry นะ ผมจะพยายามแบบเดินเดินป่วนก่อนนะครับ หน้าที่ของ roam หลักๆก็คือพยายามเปิด vision ให้เพื่อนนะครับ นี่ไงดึง 100% บอกแล้ว อุ้ย เฮีย มัน solo queue ฉีเวอร์ ไม่เสียแรงที่ผมยกตำแหน่ง offlane ให้เขานะครับ อย่าทำให้กูผิดหวังเพื่อน เฮ้ย ทอนมันห้าวว่ะ เอาเลยเพื่อนกูมาละ 2-1ไม่ถือว่าลุม โอ้โหแม่งเดินมา3ตัว4ตัว โห3ตัวไม่พอแม่งมา4ต้องระวังวีล่าว่ะมันเดินไวกว่าเรานะครับ จริงๆเมื่อกี้ถ้าลิเลียเดินมาตัด ถ้าเดินมาไวนิดนึงอ่ะอาจจะช่วยได้นะครับแต่ว่า เพื่อนไม่ได้เดินมานะครับก็ไม่เป็นไรนะเมื่อกี้ผมเลือกเองนะครับ สวย มาอย่างเท่เฮียโดนมังกรสะบัดตุย ที่ผมเลือกขึ้นรองเท้าแว้นเนี่ยเพราะว่าผมจะเน้นไว้เดินเติมเลนนะครับค่อนข้างสำคัญนะ เล่นลมสายตาต้องไวแบบเป็นเลนที่ มันไม่ได้มีเลนตายตัวคือเราสามารถเดินได้ทั่วแมปอ่ะ นิดเดียวเฉียวหัวนะครับ
ถอยก่อน
ดึงเป็นตายผมพูดได้แค่นั้นแหละเวลาผมเล่นโลมอ่ะ และยิ่งเป็น grakk roam ได้ Grakk อันดับหนึ่งของโลก อันดับหนึ่งในประเทศไทย สวย โอ้โห โคตรคอมโบ สวยพี่สวย ลาวิวยิงตันผมดึงและอันตีอีกทีนะครับ บ้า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 ไปแล้วคอมโบแรงนะครับเนี่ย เกมนี้ถ้าขึ้นล้างอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะเพราะว่าฝั่งตรงข้าม CC มันไม่เยอะไงมันมีแค่วีล่าที่มันสามารถจุบแล้วมัน ไม่ค่อยคุ้มนะผมขึ้นเป็น ฮิวเลือดให้เพื่อนดีกว่านะครับแบบเชื่อมจิตอะ เชื่อมจิตแล้วมันจะฮิวเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เกมที่3นาที30วินาทีนะครับผมฝั่งตรงข้ามเดินไปที่ข้างบน โอ้ยอย่าลึกเพื่อนอย่าลึก ดึงหัวคมคม มาดิ รู้จักบาสวินแก๊กโนหนึ่งป่ะนี่ ถ้าผมมีอันตินะเมื่อกี้มันตุยแล้ว เฮ้ยคลิปกลางคลิปกลาง โอ้โหฉี่มัน flicker ไปเลยวะ เวอร์ไปหรือเปล่าเอา carry บนตาย มับเข้าให้ ดูดสองคมคม โอ้โหไอไหลซอยว่ะ เชี่ยโคตร combo ผมบอกแล้วผมไม่ค่อยอยากจะจับแก๊กอะครับ การันตีได้ดาวนะดูดึงแบบมืดกูยังโดน เวอร์ไปเปะวะฝั่งตรงข้ามนี่ร้องโปว่ะ เมื่อกี้ทอนบอกว่ากูยืนอยู่ในพุ่มแม่งเห็นได้ไงวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
For team นะครับสกอร์คิวเนี่ยตัดทิ้งไม่ได้เลย เล่นพยายามสร้างจังหวะให้เพื่อนนะครับไม่ใช่รอล้านนะ แบบอย่ารอดึงล้านอ่ะ ดูนะมันเดินมาฟาร์มแน่ มาดิ ขอสักตัว นี่ไง เฮ้ย งง สวยเพื่อน โอ้ย บาสวินมันใจคอโหดร้าย นักแข่งนี่ยังไม่กล้าทำนะครับเป็นการดึงล่อ เฮ้ย โห ยังแม่งมาเยอะว่ะ หิวไม่ขึ้นนะจังหวะเนี้ย ถอยเพื่อนถอยเพื่อน อันติไม่มีด้วยไง ถอยได้ถอย โหเมื่อกี้บัสงงอ่ะบัสยืนงงอ่ะผมดึงคีปล่อไงแล้วมันก็งงแบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยคีปหายไปไหนวะ แต่มันก็เสร็จผมเลยนะครับตามแผน เงี้ย แต่เมื่อกี้ไอ้บัสมันงงจริงนะแบบเฮ้ยกูตีอยู่ดีคีปหายไปไหนวะอะไรเงี้ยครับ เฮ้ยมันมีตัวหลังพุ่มแน่เลยผมดูทรง ไม่มี มันอาจจะไม่ได้อยู่ตรงกลางพุ่มก็ได้มันอาจจะอยู่ข้างล่างหรือว่าข้างบนพุ่มก็ได้นะครับเมื่อกี้ แต่ว่ามันน่าจะไม่กล้าเข้ามานะ ก็เวลาเล่นก็พยายามเปิด vision ให้เพื่อนนะครับ ดูนะ step การดึง ไม่เคยพลาด สวยเพื่อน โอ้โห บาสวินดึงแม่นจริง เล่นฟอร์เรนนี่ปาดอกว่าแม่นแล้วนะครับ ดึงเอ้ย มันดึงไม่ได้นี่หว่าลืมไป การซีซีนะครับ เล่น Grakk ดึงนี่โคตรแม่นอ่ะ ดึงหัวคมคม ยิงป้อมเพื่อนยิงป้อม เกมไวว่ะดูทรงและเกมเนี้ย และยิ่งเรามีไอ้ปลาไหลเนี่ยตัวเนียนบ้านด้วยนะครับ เฮ้ย ถอยเพื่อนถอยถอยถอยให้ carry ยินล่อ เฮ้ย โหอันนี้เพื่อนลึกเกินนะครับอันนี้ผมไม่ผิดนะ เพื่อนลึกไปหน่อย ขอโทษเหรอไม่เป็นไรครับเพื่อน คนเราพลาดกันได้ แต่เวลาเราจะดึงมาเนี่ยก็พยายามดูเพื่อนนะว่าเพื่อนทำอะไรอยู่นะไม่ใช่ว่าจะดึงมั่วซั่ว ดึงแม่นก็จริงแต่ว่าอย่าดึงมั่วซั่วนะครับ ดึงมาเหมือนฆ่าตัวเองอ่ะถ้าเพื่อนไม่ตามอ่ะ อันเนี้ย ถ้าโซโล่นะเราก็ต้องดูดีๆว่าเพื่อนอยู่ใกล้หรือเปล่าถ้าเราดึงมาแล้วเพื่อนไม่ตามจะไปว่าเพื่อนมันก็ไม่ถูกใช่ไหม เราก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับว่าเราควรดึงหรือไม่ควรดึงนะครับ ไม่เงยกะจะดึงลาดไม่ได้สักตัวเลยวะ โอ้โห กูดูดล่อให้แล้วเพื่อน หิวหิวหิวมาหิว โอ้โหหิวไม่ขึ้นว่ะหิวไม่ขึ้นจริง แต่ปลาไหลเอาหมด เชี่ยปลาไหลโคตรเกิด ดูดิผม assist ไป13 8เอ้ย ไหลใจเย็นลูก ถอยก่อนถอยก่อน กูมีฮิวกูมีฮิว โอ้โห ถอยก่อนแล้วกัน ไม่น่าไหวนะครับ เฮ้ย โอ้โหยิงไม่เข้าอ่ะยิงหรือสะกิดครับเนี่ยโอ้โห ไม่เจ็บเลยนะครับแค่คันๆ เฮ้ยอะไรแวบๆ ฟิกดูดคมคม สวยไหล กูไปแล้ว โหปลาไหลแม่งโคตรเกิดอ่ะดูดิ เว้อ เชี่ยไม่เสียแรงที่ผมยกตำแหน่งนี้ให้เขานะครับ หมอและไม่เสียสละชัยชนะไม่บังเกิด ออกของอะไรก็ได้ตอนนี้ อุ้ยคอร์ดคิว เอา mega ให้มันทีดิชงปลาไหลหน่อยดิ สวย วับ เฮ้ยมันได้ mega ปะวะ อุ้ย เนี่ย mega kill เลยนะเว้ยเมื่อกี้ mega ปะวะ ใครได้ kill เมื่อกี้ผมก็มองไม่ทันเหมือนกัน GG ครับผมบอกเลย ผมไม่ค่อยอยากจะจับ roam เท่าไหร่อะครับเนี่ยเล่น roam ก็จะประมาณนี้เลยอะครับ ผมก็ทำให้เพื่อนเล่นง่ายอ่ะ โอ้ยมันไม่ได้ mega kill อ่ะมันได้4 kill เมื่อกี้ใครมันแย่ง kill เพื่อนวะ ไม่รู้งานเลยว่ะ ก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับสำหรับการเล่น Grakk ในตำแหน่งของโรมมิ่งนะครับ เล่นโรมมิ่งก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับแค่เดินโซนๆเปิดพุ่มให้เพื่อนนะครับทำให้เพื่อนเห็นใน map ที่มันมืดๆอ่ะแล้วเพื่อนจะได้รู้ว่าเพื่อนควรทำอะไรต่อว่าเฮ้ยถ้าเห็นป่าอยู่ตรงนี้ carry มันควรลึกหรือเปล่า offlane ควรลึกหรือเปล่าควรจะสู้หรือว่าควรจะถอยดีอะไรประมาณนี้ครับเพื่อนมันก็จะได้รู้ว่าพอมันเห็นฮีโร่ฝั่งตรงข้ามอยู่ตำแหน่งเนี้ยมันควรทำอะไรอะไรประมาณนี้ครับทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นนะครับและยิ่งเกมเนี้ยผมสามารถดึงเพื่อเป็นการสร้างจังหวะให้เพื่อนและเพื่อนได้ kill แบบเนี้ย ก็ถือว่า ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีนะครับเอาเลยกูเก่ง ที่พูดมาคือกูเก่งนั่นแหละครับ ก็ประมาณนั้นเลย ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคำหยาบมันจะเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับมาเล่นโรมกันเยอะๆนะครับไม่ใช่ตำแหน่งที่ กากแต่ว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญ นะครับฝากไว้ด้วยไปหัดโรมกันเยอะๆไอสัตว์จะได้ไม่ต้องแย่งเลนเพื่อนเข้าใจไหม ไว้เจอในคลิปหน้าบ๊ายบายทุกคน